สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ วันนี้มาชมเกมย้อนหลังนะครับเป็นช่วงปลายเกมที่บอกว่าสนุกมากนะครับเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ ค่ายโคราชเจอกับค่ายพุทธบูชานิคบางมด สมัยที่นิคบางมดยังสดๆอยู่นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นใหม่นะครับน้ำหนักนี่น่าจะไม่ถึง70โลนะครับน่าจะประมาณ60กว่าๆเนี่ยตัวยังเล็กๆอยู่เลยนะครับเทียบกับสมัยนี้แล้วต้องบอกว่าโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็ ถูกใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ รับชมด้วยกันนะครับผม
กระติ๊บน้อยครับได้ส่งลูกนี้เสิร์ฟที่มาที่ซุปเปอร์แม็กโคราชมาที่นกน้อยซุปเปอร์แม็กโคราชทำให้เรียบร้อยครับโอ้โห แม่ช็อตนี้เรียกได้ว่าเป็นการเข้าทำที่สวยงามนะของค่ายโคราชครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ เป็นเหลี่ยมรอบชิงรางวัล 10,000 บาทนะครับคู่นี้ครับ เสิร์ฟแปได้หมดเลยนะครับทุกคนนะครับฝั่งนู้นมี3คนครับฝั่งนี้มี2คนแต่ว่าข้ามได้แค่คนเดียวอย่างละคนนี้ครับ คนที่ข้ามครับฝั่งนู้นครับชื่อน้องนิกนะครับ เป็น เด็กฝึกหัดนะของอะคาเดมี่เจ้ากระติ๊บน้อยนะสำหรับน้องนิก 11-10 ครับจังหวะเสิร์ฟของเจ้ากระติ๊บครับเสิร์ฟโป่งมาที่เจ้าซุปเปอร์แม็กโคราชมาที่นกน้อยจารพจน์ซุปเปอร์แม็กโคราชเรียบร้อยครับ โอ้จังหวะโขกหัวลูกนี้รุนแรงเหลือเกินครับคู่นี้นะครับคือเรียกว่าน่าจะเป็นคู่ที่ อันดับต้นๆของจังหวัดของค่ายโคราชนะบอกว่าไป นี่ครับ อยู่ในช่วงปลายเกมการแข่งขันแล้วของคู่นี้ 10-11 ใช่ครับจังหวะเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราชครับ เสิร์ฟได้หมดทุกคนนะครับแต่ว่าข้ามได้แค่คนเดียวครับคือเจ้าซุปเปอร์แม็กโคราชกับเจ้านิกอ้าว 11 เท่าครับเป็นไปได้ครับช็อตนี้ครับโอ้โห ค่ายโคราชครับพลิกมาได้เฉยเลยครับ 11-11 ครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับกับค่ายพุทธบูชาครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ เสิร์ฟมา <laughs> โอ้โห เรียกว่าแปรร่างของแท้เลยครับแปรร่างผ่านเน็ตของแท้ครับโปเบ้บอกว่าของแท้แน่นอนครับเสื้อเหลืองครับโปเบ้ครับ จะมาเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยพระรามสองมาที่จาตุพจน์เหมนิธิครับขึ้นไปที่ซูเปอร์แม็กโคราชเตะลูกนี้โอ้โหสัตวัฒน์ครับหรือว่าน้องสัตวุฒินะ สัตวัฒน์ น้องสัตวัฒน์ หรือเรียกชื่อเล่นว่าน้องนิกน้องนิก เป็นนักกีฬาดาวรุ่งนะฟอร์มสดของ ค่ายพระรามสองหรือว่าค่ายพุทธบูชา ในสังกัดของกระติ๊บน้อยนะอะคาเดมี่ <laughs> มาดูจังหวะเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราชครับ11 เท่าครับ เสิร์ฟเจไปที่น้องนิกมาที่เจ้ากระติ๊บน้อยน้องนิกลูนิโกโหเรียบร้อยครับหัวระเบิดเหมือนกันครับสำหรับน้องนิกครับไม่ธรรมดาครับถ้าได้ตัวชงที่เข้าขากัน เกมแรกใครชนะครับมาดูเทพิทักษ์เกมแรกเพิ่งแข่งขันกันนะครับ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับเพิ่งจบเพิ่งแข่งขันกัน ครับลูกเสิร์ฟโอ้โหน่าเสียดายครับ สัตวัฒน์ครับน้องนิกครับเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตครับ ช็อตนี้ เกียรติศักดิ์พลหารดี11-11 คะแนนครับ โอ้ชิงรางวัล 10,000 บาทครับเป็นหลังจากที่จบคู่ชิงชนะเลิศไปแล้วตะกร้อคู่ก็ได้แชมป์ไปแล้วนะเจ้าอาสายแล้วก็เจ้าน้องฟอร์มนะเอาชนะเจ้าวิทย์ปืนใหญ่ดาวคะนองกับเจ้า อะไรน้องฟอร์ดไปได้อย่างสนุกนะในนัดชิงชนะเลิศ15-11 แต้ม เรียกได้ว่าคว้าเงินรางวัล 15,000 บาทไปนะแชมป์ที่1ส่วนอันดับ2ได้เงินรางวัล 7,000 บาทปลอบใจไปครับ อันดับ3ก็ 3,000 บาทนะครับ อันดับ3เป็นเจ้าภาพนะครับในของร่วมครับเจ้าภาพ2ทีมนะครับเอาครับจังหวะเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยมาที่จารุพจน์เหมิธิจารุพจน์เหมิธิมาลูกนี้หัวโกกไปโอ้เปิดได้ครับลูกนี้กระติ๊บน้อยพระรามสองเอ้าลูกนี้ลดไปโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ เอาแล้วครับงานนี้ครับ12-11 แต้มครับ โอ้โหน้องนิกบอกว่าขอโทษครับพี่ พี่บอกว่าไม่เป็นไรครับน้องโอ้โห น้องสัตวัฒน์นะ ชื่อจริงของน้องเขา สำหรับน้องนิก 3-2 ใครชนะครับโจ๊กเกอร์ 3-2 ยังไม่มีใครชนะครับนี่ครับกำลังเตะอยู่นะครับนี่คือ 3-2 ได้เหลี่ยม 3-2 นี่แหละเหลี่ยมนี้แหละครับ ยังไม่จบครับคือเตะกันมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ จังหวะข้อหัวไปซุปเปอร์แม็กโคราชล็อกแต้มได้ครับโอ้โห คือ13แต้มไม่มีดิวนะครับ13คะแนนไม่มีดิวครับฝั่งนู้นอีกแต้มเดียวจะเกมแล้วนะแต่ฝั่งนี้ อีก2คะแนนถึงจะเกม 11-12 แต้มครับ 10,000 บาทจะเป็นของใคร เงินรางวัลของคู่นี้ครับ ต้องคอยติดตามครับต้องคอยดู ครับมาดูจังหวะเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราชครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าถ้าตีเสมอได้นี่ขึ้นแท่นตีเสมอกันเลยนะแล้วก็ชิงความเป็นหนึ่งเดียวไปเลย ทักทายวิทยาอินทวีเลิศครับอาจารย์วิทย์ครับจากเชียงรายโอ้จอดไปลูกนี้เจ้านิก มาที่เจ้ากระติ๊บน้อยเอาลูกนี้เจ้านิกเรียบร้อยไปโอ้โห เอาแล้วครับโอ้เจ้าตัวสะใจครับน้องนิก ค่ายพุทธบูชาวันนิกพระรามสองครับ แม่ เด็กในสังกัดอะคาเดมี่ของกระติ๊บน้อยนะครับ 12-11ครับจังหวะเสือบอกกระติ๊บน้อยจะปิดเกมได้ไหม ลูกเดียวจะเกมครับลูกนี้ซุปเปอร์แม็กโคราชคงไม่เกมไม่ได้วิทย์ จันทร์เดมที่มาซุปเปอร์แม็กโคราชครับโขกพลิกเน็ตลงไป ยังล็อกแก้ไม่ให้เกมได้ครับมาดูว่าฝั่งนี้จะไล่ตีเสมอได้หรือเปล่าครับเพื่อที่จะเกมเหมือนกัน ความมันมันเกิดอยู่ในช่วงท้ายเกมครับชิงรางวัล 10,000 บาทณสนามพุทธบูชา ซอย 39 นะครับสนามจ่าเชียนผู้ดูแลสนามครับ เอาโปรโมทได้หน่อยแล้วก็น้องโปน้องอานะ โอ้โหจังหวะโขกลูกนี้หน้าเน็ตครับนี่ครับน้องอาครับกลับแล้ว สุดยอดครับโปอาครับโปอาในเพจตะกร้อในสายเลือดนะเพจตะกร้อในสายเลือดก็สุดยอดมากเลยครับต้องบอกกันครับ12-11ครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับกระติ๊บน้อยเสิร์ฟ ลูกนี้ออกครับโอ้โห เอาละครับยังไม่เกมเชียร์ยังไม่ตายครับ จะฟื้นคืนชีพ The Mummy Return ได้ไหม จะตีเสมอได้หรือเปล่า สำหรับซุปเปอร์แม็กโคราชกับจารพจน์เหมนิธิ จังหวะเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราช เสิร์ฟไปลูกนี้ไปที่เจ้านิกครับกระติ๊บน้อยพระรามสองเจ้านิกซะโอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นครับ โอ้ยขาซ้ายครับเป็นอะไรครับเกี่ยวตะขอไม่ติดครับวันนี้ โอ้โห จารพจน์เหมนิธิครับ ปกติแล้วแขไอ้ขาแกจะเป็นตะขอนะข้อเท้าแกนี่ มาดูครับฝั่งนู้นจะปิดเกมได้ไหมครับ12-11คะแนน13แต้มไม่มีดิวนะครับ13คะแนนไม่มีดิว เจ้าถิ่นค่ายพุทธบูชาครับโดยกระติ๊บน้อยพระรามสองครับ กระติ๊บน้อยได้ส่งลูกนี้เสิร์ฟมาที่ซุปเปอร์แม็กโคราชจ่าตะพดเห็นไปที่ซุปเปอร์แม็กโคราชทำไมหัวไปติดเน็ตครับจบเกมการแข่งขันครับ13-11แต้มครับชัยชนะครับพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทตกเป็นของค่ายพุทธบูชาครับ คือ เจ้านิกครับสัตวัฒน์แล้วก็ น้องนิกนะ เราจะกระติ๊บน้อยพระรามสองหรือว่า เจ้ากระติ๊บ ผู้นำทีมแล้วก็อีกหนึ่งคนชื่อตุ้มนะ